ที่นี่น่าจะเจริญกว่านี้นะไกลกว่ากรุงเทพไม่เท่าไหร่เลย
บ้านนอกที่ต้องใช้คลองแทนถนน ใช้เจริญเอิกกระเริกที่จะยากครับ
ถึงยังไงก็น่าจะพัฒนาให้ดีกว่านี้
ที่นี่ไม่ค่อยมีผู้ก่อการร้ายไม่จำเป็นต้องพัฒนาอย่างรีบด่วนค่อยเป็นค่อยไปก็ดีแล้วครับ
<laughs> คุณนี่ก็รู้สึกถือสันโดษเหมือนกันนะ พวกที่เกิดอยู่กับอู่ข้าวอู่น้ำมันก็อย่างนี้ละไม่ดิ้นรนอะไรเลย <laughs> บ้านเมืองเรามันถึงเจริญสู้ฝรั่งญี่ปุ่นเขาไม่ได้ เพราะมีคนเชื่ออย่างคุณอีกแยะเชียว ดูแต่ไต้หวันก็สิเขาเพิ่งก่อร่างสร้างตัวแท้ๆยังเจริญกว่าเราเยอะเลย เด็กเล็กอะไรมากมายอย่างนี้นี่แหละนะมีลูกมากยากจนยิ่งจนก็ยิ่งมีประชากรจะมีคุณภาพได้ยังไง เสียดายนะที่ไม่มีอะไรติดมือมาแจกเด็กพวกนี้พ่อแม่เขาจะได้ให้คะแนนเรา
ไปเจอกันหน่อยแล้ว
ยังไงยังไงก็เลือกไว้เถอะค่ะ รับรองถนนมาไฟฟ้าสว่างไปทั้งบางเชียวค่ะ
ผมขอรับประกันถ้าลุงอยากได้คนดีก็เลือกคุณพี่พิชิตไม่ผิดหวังหรอกครับ
เอาเถอะพ่อกำนัน ผมจะคิดดูก่อน ผมน่ะเชื่อใจพ่อกำนันมากนะเสียดายสมัครก็ดีสิ
ขอบพระคุณนะผมลาละ
ครับ
อ๋ออย่าลืมนะคะเรากล้านำทำจริงไม่ทิ้งประชาชนลาก่อนค่ะ
ครับ ข้าไม่เลือกหรอก กับพ่อมันอยู่ที่นี่ ร้อยวันพันปียังไม่ไปมาหาสู่ พอจะเล่นการเมืองที่นี่โผล่มาทำดี
กำนันเขามาขอเองเชียวนะ
ถ้าเป็นกำนันสมัครสิ ไม่ต้องมาขอข้าจะเกณฑ์เองไปลงให้ด้วย
ดูท่าทางตะลุงนั่นจะไม่เต็มใจเลยนะ
คงไปรับเงินคนอื่นเข้ามาแล้วสิหรือไม่ก็ไม่ถูกกับพ่อคุณ
อ๋อใจเย็นไว้เถอะครับ ท่านพระครูท่านก็รับปากว่าจะช่วยแล้ว
นี่ทำไมสนับสนุนแล้วก็คงไม่ทรมานมาหรอกร้อนตับจะแตกตายกลับไปเนี่ยฉันคงดำเป็นนิโกรชะ